แอน มึงเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
อิหยังแม่ ข้อยเบิ่ง YouTube อยู่ เจ้ามีหยัง
กูเอิ้นบักหำมันมายกกระสอบข้าวซอย มึงไปซอยบักหำมันแหน่กูปวดหลังอีกแล้วเนี่ยกูเฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว
เออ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  ข้อยสิไปยกซอยมันดอก เจ้าก็ไปหาพักไป
คันเออแล้วก็ฟ้าวไปแหน่ มึงจักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยแม่แหน่
โอ้ยฟ้าวไปแน่
มึงเสียกูตายซะก่อนพุ่น
สิเว้ามากหลาย จักเขามาหยังดอก กำลังสิเฮ้ยถึงจุดเลยนี่ มันหวย
เอา ไอ้ ไปเฮ็ดหยังอยู่นั่นคือบ่มายกซอยกันนี่ มันหนักเด้
เออเออเออเดี๋ยวสิไปซอยเดี๋ยวนี้ล่ะ
มามา ฮ้อนก็ฮ้อน เห็นเฮายกก็บ่ได้ว่าสิเฮ็ดซอย มันหนักเด้อค่อยยก เออเอาไปก่อน โอ้มึงยกน้ำสอบสุดท้าย ไม่ใส่มานี่
นี่นี่ล่ะ ป๊าด บ่คิดบ่ฝันเลยว่า บักหำมันมันสิใหญ่ขึ้นมาแล้วมันสิเป็นตากินปานนี้ ขนาดใส่กางเกงอยู่เดะนี่ ยังเป็นลำๆเลย ถ้าบ่ใส่หยังขึ้นมาเนี่ย มันสิเป็นจั่งใดวะ คือสิใหญ่วะ
แอนเฮ็ดหยัง
แม่นหยังอีกแม่นี่
มึงไปซื้อยาให้แม่จักบาทแหน่เนี่ยซื้อยามังกรดำมาให้กินเนี่ยแต่ปวดหลังอีกแล้วเนี่ย ลูกนั่งก็บ่ได้ละมื้อนี้
ข้อยบอกเจ้าแล้วแม่นบ่ ว่าอย่าไปยกของหนัก ก็ยังสะระแนไปยกอยู่เนาะ ยามเจ็บมามันยากไผนี่ ซ้ำว่าฟ้าวตายเนี่ยเนาะโอ๊ย
โอ้ย คันแม่บ่เฮ็ดล่ะไผสิเฮ็ดล่ะ แล้วบางขี้คร้านจังมึงน่ะเริ่มบ่จับบ่บายหยังนั่นน่ะ คันแม่บ่เฮ็ดอะมันบ่แล้วดอกอันใดก็ได้
โอ๊ยรำคาญ แม่นนานตาย ไส เงินเอามา สิไปซื้อให้
เอา กินมื้อนี้เด้อ
เออ
เอออ้าย เจ้าสิพาไปซื้อยาหยังเกาะ
ยามังกรดำ อยู่ร้านขายยาในเมืองนี่แหละ พอดีอ่ะแม่อ้ายเลาไปยกกระสอบหนัก เลาเลยปวดหลัง
อื
ก็เลยว่าได้ซื้อยาตัวนี้แหละให้เลากิน
ม ยามังกรดำว่าติ ยายข้อยเลาก็เคยกิน แล้วพอกินไปเรื่อยๆอาการก็ดีขึ้นจนหายขาดเลยล่ะ ตอนนี้เลาก็ย่างไปไสมาไส ยกของแบกของ มันก็บ่ปวดแล้ว
อืมแล้วมันกระปุกละจักบาทอะ
สามร้อยเก้าสิบบาทอ้าย แต่ว่าอ้ายน่ะไปซื้อมาให้เลาก็ดีนะ เลาสิได้บ่ต้องทรมานไปไสมาไสก็สบาย
ป่ะป่ะคันซั้นเราฟ้าวไปซื้อ
เอ้า อ้ายเจ้าคือจับหำข่อยเฮ็ดหยังนี่ โรคจิตบ่นี่
อ้ายบ่ได้ตั้งใจ อ้ายก็ย้านได้ตกรถอะ ก็เลยว่าสิกอดเอวเท่านั้น
บ่แม่นดอก เจ้าตั้งใจจับหำข่อยบักคัก
ก็ผู้ชายนำกันสิคิดหยังหลาย
มันก็แม่นอยู่ แต่เจ้าบ่แม่นผู้ชายแท้แหม อย่ามาหาเฮ็ดนำข่อยจั่งซี้เด้อข่อยบ่มักว่ะ ข่อยเตือนเจ้าแล้วเด้อ คันมาเฮ็ดอีกเนี่ยข่อยกระทืบเจ้าตายคาตีนแท้
มาแล้วบ่ ได้บ่ยาที่แม่ให้ไปซื้อ
อันนี้ ฟ้าวกินสิได้เซาไวไว แล้วก็อย่าไปหายกของหนักอีกเด้อ
อีแอน มึงเฮ็ดอีหยังนั่น
เอาป้า
มึงลักถ่ายคลิปหลานติมึงเป็นหยังเคยเฮ็ดแบบนี้
แม่นหยังแม่
อีกระเทยโรคจิตเนี่ย มันลักถ่ายคลิปมึงตอนอาบน้ำ
อีหลีติแม่
บ่เด้เขาบ่ได้ถ่าย
เสเอาโทรศัพท์มาเบิ่งดู
บ่
เอาโทรศัพท์มาเบิ่งอยู่เส
มันบ่มีอิหยัง
เอามา
มันบ่มี
เอามา ว่าให้เอามาเอ้ย ปาด ไอ้นุ่งกูเบิดเลยอีห่านี่ หลักฐานคามือมัดโตมึงสิมึงยังสิปฏิเสธอยู่ติ
มึงนี่ก็ได้เนาะแอนเป็นญาติกันแท้ๆเฮียนก็อยู่ติดกันเนี่ยมึงเป็นหยังคือเฮ็ดกับหลานแบบนี้พอเทื่อคลิปหลุดออกไปมึงสิเฮ็ดจังใดนี่
ข่อยไว้มันหลุดแน่นอน ข่อยกะแค่ว่า สิเก็บไว้เบิ่งเอง เพราะว่าเห็นว่าบักหำอ่ะ มันหุ่นดี
กูบอกมึงหลายเทื่อแล้ว ถ้ามึงเฮ็ดอีกกูสิกระทืบมึงตายคาตีนกูเลย กูบอกมึงจักเทื่อแล้วกูบอกมึงจักเทื่อแล้วฮะกูบอกมึงเทื่อแล้วฮะกูบอกมึงเทื่อแล้วไป
มันเสียงอีหยังคือเอกอักเอกอักกันทีเดียว
เออจะเอามันเลย
โอ้
ตาย
เย็ด
เอา นั่นมันแม่นอีหยังกันมันเกิดอีหยังขึ้น มันเกิดอีหยังขึ้นพอแล้ว
ฮะ บอกมึงเถื่อแล้วฮะ
พอแล้วมันเกิดอีหยังขึ้นจึงต้องเฮ็ดกันถึงขนาดนี้ แอน เป็นหยังลูก เฮียนไปเฮ็ดอีหยังสู
มึงอะเตรียมตัวไปนอนในคุกได้เลยกูสิแจ้งตำรวจมาจับมึงบัดนี้ล่ะ ยายเจ้าเลี้ยงลูกจังใดนี่เคยซัวคักปานนี่
เฮียนไปเฮ็ดอีหยังสู
ก็มันมาหาลักไทยขี้ผมอาบน้ำนะยาย มึงดูมันเกณฑ์ผมมึงสิ
แอนคือไปเฮ็ดกับเพิ่นจังซั่นลูก
บ่รู้ละ จังใดข่อยก็สิแจ้งตำรวจมาจับมันเข้าคุกให้ได้โรคจิตแบบเนี้ยปล่อยไว้บ่ได้ดอก
จะเอาตำรวจมาจับลูกข่อยทอข่อยมีลูกผู้เดียว ถ้ามันไปติดคุกข่อยสิอยู่กับไผ ข่อยขอไหว้ละ จะเอาตำรวจมาจับลูกข่อยทอ ข่อยขอละ ข่อยขอโทษแทนแอนหลายๆ แอน ขอโทษเพิ่นได้ลูก
อ้ายขอโทษ อ้ายสัญญาว่าสิบ่เฮ็ดอีกแล้ว ให้อภัยอ้ายซะเด้อ
เออ ก็ได้ กูเห็นแก่หน้าแม่มึงนะ กูสิบ่เอาเรื่องมึง แล้วกูสิลบคลิปทุกคลิปในโทรศัพท์เครื่องนี้ แต่มึงอย่าไปหาเฮ็ดกับไผอีก ถึงกูสิเป็นผู้ชายมึงบ่มีสิทธิ์ที่จะเฮ็ดจั่งซี้ มึงจำไว้
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อบ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสู่บาดย่างอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่นคิดนำนะคุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่างภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทันสายจังเฮาตอนนี้ที่ยังแต่พ่อขาดแม่มีสุอย่างแท้แท้แต่ขาดผู้ซื่นสม ลูกอยากให้แม่ซื่นสม คือทอดเด้แม่